เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภาผู้แทนปวงชนชาวไทย ดิฉันขอนำเอาความทุกข์ยากของเกษตรกร สิบสาม นิคมที่อาศัยอยู่ในป่าเสื่อมโทรม สิบห้า ป่า แต่ไม่ได้รับเอกสารสิทธิ์ใดๆส่งผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อนแม้ว่าท่านรัฐมนตรีจะเป็นมือใหม่สำหรับกระทรวงทรัพย์แต่ท่านเป็นมือเก๋าสำหรับกระทรวงเกษตรมาแล้วดังนั้นปัญหาที่เกิดกับที่ทำกินของเกษตรกร ที่ดิฉันหยิบยกมาเป็นกระทู้ถามในวันนี้จึงเป็นเรื่องที่ท่านน่าจะให้คำตอบได้ดีที่สุดและหากท่านสามารถแก้ปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรได้ก็เท่ากับท่านเป็นผู้ชุบชีวิตเกษตรกรเหล่านี้เลยทีเดียว ขอสไลด์ต่อไปค่ะ ความเดือดร้อนที่ต้องมาถึงสภาในวันนี้เกิดขึ้นเนื่องมาจากเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา กลุ่มเครือข่ายสหกรณ์นิคม สิบสาม นิคม สิบสี่ ป่าและป่าแม่ริมซึ่งต่อไปเดี๋ยวจะเรียกสั้นๆว่ากลุ่ม สิบสาม นิคม สิบห้า ป่าได้พากันมาร้องเรียนในเรื่องของเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกิน ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ปัญหานี้ จริงๆแล้วเริ่มต้นมาตั้งแต่ดิฉันเพิ่งเกิดนะคะ ก็ หกสิบ กว่าปีแล้วโดยในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด รัฐบาลได้ประกาศเขตป่าสงวนทับที่ดินของเกษตรกรอันนี้เราเรียกว่าป่ารุกคนทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งตั้งแต่นั้นมา อีกสี่ปีต่อมาคือในปีพศสองพัน ห้าร้อยสิบเอ็ด รัฐบาลได้เยียวยาประชาชนโดยออกนโยบายปฏิรูปที่ดินให้แก่เกษตรกรนำพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมมาจัดสรรให้เป็นนิคมสหกรณ์ตามพระราชบัญญัติจัดที่ดินเพื่อการครองชีพปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยคณะรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้อนุมัติให้กรมส่งเสริมสหกรณ์จัดสรรพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม หนึ่งจุดห้า ล้านไร่ในเขต สิบสาม นิคม สิบสี่ ป่าให้กับประชาชนทำกินโดยมีระยะเวลา สามสิบ ปี สไลด์ต่อไปค่ะ ต่อมา ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ส่งมอบพื้นที่ดังกล่าวให้กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นผู้ดูแลต่อ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.มีหน้าที่จัดสรรพื้นที่ให้กับเกษตรกรโดยอนุญาตให้ทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐเป็นกลุ่มหรือชุมชนในรูปแบบของสหกรณ์โดยเกษตรกรแต่ละรายสามารถถือครองที่ดินได้ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่แต่จะไม่ให้กรรมสิทธิ์ครอบครอง สไลด์ต่อไปค่ะ การที่คทช.เข้ามาบริหารที่ดินเช่นนี้ส่งผลกระทบ ต่อเกษตรกร สิบสาม นิคม สิบห้า ป่าอย่างยิ่ง เนื่องจากประการที่หนึ่งขาดเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน ซึ่งเป็นอุปสรรคในการขอสินเชื่อหรือความช่วยเหลือด้านการเกษตรจากภาครัฐเพื่อนำมาพัฒนาที่ดิน ประการที่สอง การที่ขาดเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำให้เกษตรกรต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่จะถูกยึดคืนหรือถูกควบคุมการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ทำให้ไม่เกิดการพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืน สไลด์ต่อไปค่ะ กลุ่มเครือข่ายสหกรณ์นิคมได้เริ่มการเรียกร้องสิทธิ์ที่ดินทำกินมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่ ปีที่ต่อสู้มาเพื่อให้ได้รับการรองรับกรรมสิทธิ์ที่ดินจากนายกรัฐมนตรี สิบห้า คน ไม่ได้อะไรเลยค่ะ วันนี้ยังร้องเรียนต่อยังดำเนินการต่อเพื่อให้รัฐพิจารณาให้การครอบครองที่ดินในลักษณะนี้ กลายเป็นสิทธิตามกฎหมายอย่างเป็นรูปธรรมโดยเสนอให้ภาครัฐดำเนินการให้กับกลุ่มเกษตรกรดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่งให้รัฐเพิกถอนสถานะพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากการเป็นป่าสงวนมอบกรรมสิทธิ์ให้แก่ชุมชนผ่านการบริหารของกรมส่งเสริมสหกรณ์ ประการที่สองให้เร่งดำเนินการรังวัดที่ดินใหม่ให้ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งจุดห้า ล้านไร่ของ สิบสาม นิคม สิบห้า ป่า และประการที่สามจัดการออกเอกสารสิทธิ์ให้แก่เกษตรกรเพื่อใช้เป็นทุนในการดำเนินการพัฒนาพื้นที่ทำกินอย่างยั่งยืน ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ซึ่งปัญหาดังกล่าวนี้ดิฉันจึงนำมาเป็นกระทู้ถามท่านรัฐมนตรีดังต่อไปนี้สไลด์ต่อไป ประการที่หนึ่งนะคะสไลด์ต่อไปเลยค่ะ กระทรวงทรัพยากรจะพิจารณาดำเนินการจัดสรรที่ดินให้แก่เกษตรกร สิบสาม นิคม สิบห้า ป่า ด้วยตนเองโดยไม่ใช้เกณฑ์ของคทช.ได้หรือไม่สไลด์ต่อไปค่ะ สไลด์ถัดไปเลยค่ะ ประการที่สอง กระทรวงทรัพย์จะดำเนินการเพิกถอนพื้นที่ป่าสงวน หนึ่งจุดห้า ล้านไร่ให้เป็นพื้นที่ทำกินของเกษตรกร สิบสาม นิคม สิบห้า ป่าได้หรือไม่ สไลด์ถัดไปค่ะ ประการที่สาม กระทรวงทรัพย์จะสามารถออกเอกสารสิทธิ์ในลักษณะโฉนดชุมชนร่วมให้กับเกษตรกรเหล่านี้ได้หรือไม่ และ สอบถามถึงระยะเวลาในการดำเนินการว่าทางกระทรวงนั้นจะใช้เวลาในการดำเนินการนานแค่ไหนคำตอบของท่านรัฐมนตรีจะช่วยต่อลมหายใจของเกษตรกรเหล่านี้ขอบคุณค่ะ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ กับผมนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ครับก่อนอื่นต้องขอประทานโทษท่านประธานพร้อมด้วยท่าน ท่านสว นันทนานะครับที่ท่านผมได้อาทิตย์ที่แล้วได้ขอเลื่อนท่านนะครับเนื่องจากติดภารกิจ ที่มีกำหนดการไว้ล่วงหน้านะครับก็เลยทำให้มาตอบท่านช้าไปนิดนึงนะครับ ต้องขอกราบประทานโทษทุกท่านไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยณวันนี้นะครับก็จะตอบสั้นๆกระชับนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะเพิกถอน ป่าสงวนแห่งชาติเพื่อที่จะนำพื้นที่สิบสามนิคมนะครับสิบสี่ป่าแล้วก็นิคมตะกอนแม่ริมป่าแม่ริมตรงนี้นะครับมาออกเอกสารสิทธิ์ให้ เพื่อเป็นเพื่อที่จะให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ พอศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดได้นะครับ สืบเนื่องมาจากนี้ครับว่ามันได้เคยมีมติคณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อวันที่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสามนะครับแล้วก็มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสามสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับซึ่งมติครม.ทั้งสองฉบับตรงนี้ครับได้กำหนดให้มีการดำเนินการในรูปของสหกรณ์การเช่าที่ดินนะครับ รูปของสหกรณ์การเช่าดินโดยที่ ไม่ให้เอกสารสิทธิ์ไปกับพี่น้องประชาชนทั่วไป แต่ให้มีการให้เอกสารสิทธิ์เนี่ยผ่านรูปแบบของสหกรณ์นะครับ ซึ่งในอดีตก็ได้มีการมีมีการเสนอแล้วนะครับว่า ขอให้เพิกถอนที่ดินป่าไม้ เพื่อที่จะให้เอกสารสิทธิ์เนี่ยให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยตรง แต่คณะกรรมการกลั่นกรอง เรื่องได้เสนอคณะรัฐมนตรีคณะที่ สี่จุดสอง ก็คือคณะฝ่ายเกษตร ฝ่ายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ มีความเห็นว่าอย่างนี้นะครับการจัดสรรที่ดินตามรูปแบบสหกรณ์การเช่าที่ดิน สมาชิก ไม่มีสิทธิ์ในกรรมสิทธิ์ที่ดินส่วนการจัดสรรที่ดิน ตามรูปแบบสหกรณ์พรบจัดสรรที่ดินเพื่อการครองชีพสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ ผู้เป็นสมาชิก ที่ครอบครองเกินห้าปี จะได้กรรมสิทธิ์ที่ดิน และเมื่อได้กรรมสิทธิ์ที่ดินก็มีสิทธิ ในการที่จะโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินเนี่ยไปให้กับบุคคลภายนอกผู้ใดก็ได้นะครับ ซึ่ง อาจจะไม่ใช่เกษตรกร ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นไป มันไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสหกรณ์ ที่คณะกรรมการคณะ สี่จุดสอง นะครับได้ดำเนินการ ในเรื่องนี้แล้วก็นำเสนอคณะรัฐมนตรี เพื่อที่จะให้มีการ จัดการจัดรูป ในรูปแบบของการสหกรณ์เนี่ยไปเช่าที่ดินแล้วก็ให้เกษตรกรเนี่ย ที่อยู่ในนิคมนั้นๆเนี่ยมาทำสัญญาเช่าที่ดินกับภาครัฐอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้ากรณีอย่างนี้นะครับก็จะไม่เป็นการผิด เงื่อนไขในการจัดการของสหกรณ์ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าณวันนี้เนี่ยเนื่องจากมี มติครม.สอง สอง สองฉบับนะครับ ได้มีการกำหนดไว้ชัดเจนในเรื่องนี้จึงทำให้ กรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่สามารถนำที่ดินมาจัดสรรตรงนี้ได้ไม่สามารถเพิกถอนได้ด้วยตนเองนะเพราะขณะนี้เนี่ยมันไปเข้าสู่คทชเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนข้อที่สองนะครับผมกลับเรียนนี้ครับว่า ในการกำหนดระยะเวลาตรงนี้นะครับ ส่วนความรับผิดชอบของกระทรวงทรัพยากรและธรรมชาติธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย ผมเรียนให้ท่านสบายใจได้เลยครับว่า ผมเร่งรัดดำเนินการในความรับผิดชอบส่วนที่อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแต่วันนี้นะครับเรื่องทั้งหมดนะครับจะต้องไปสู่สคทช ก็คือสำนัก คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ในการที่จะรับเรื่องพิจารณา สิ่งต่างๆที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้นำเสนอในเรื่องของสิบสามนิคมสิบสี่ป่าพร้อมด้วยแม่ริมตรงนี้ครับ ผมมั่นใจนะครับว่าความรับผิดชอบในการกำหนดเขตอะไรต่างๆของกรมป่าไม้ที่ดำเนินการเนี่ยวันนี้เนี่ยผมมีคณะทำงาน ที่ขึ้นมาตั้งขึ้นมาเพื่อติดตามเรื่องนี้นะครับและผมเรียนนั่นได้เลยนะครับว่า นี่คือหนึ่งในนโยบายที่ผมได้มอบ ให้กับพี่น้องข้าราชการเพื่อนข้าราชการของกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมว่าความล่าช้าคือความอยุติธรรมอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าความอยุติธรรมเกิดจากความไม่เท่าเทียมกันเกิดจากการเอารัดเอาเปรียบ สำหรับผมแล้วเนี่ยในการบริหารความล่าช้าก็เป็นหนึ่งในความอยุติธรรมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราไม่อยากให้เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเร่งตรงนี้นะครับในส่วนของความรับผิดชอบที่จะดำเนินการทำอย่างไรให้ทำให้รวดเร็วที่สุดผมมั่นใจนะครับว่าในวันที่ผมได้มีโอกาสมานั่ง บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตรงนี้นะ ผมจะเร่งรัด สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการออกที่ดินครับแม้กระทั่งเรื่องการกำหนดขอบเขตพื้นที่ป่าไม้พื้นที่อุทยานนะครับ ซึ่งมีความชัดเจนว่าจะต้อง กำหนดให้เสร็จเมื่อไหร่เพื่อเป็นการลดข้อพิพาทของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นครับผมเรียนได้เลยครับว่าวันนี้เนี่ย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเรามีแผนที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรตรงนี้อยู่แล้วนะครับ แต่การจะช่วยเหลือตรงนี้ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดนะเพราะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติไม่มีสิทธิ์ถึงแม้เราจะมีความรู้สึกว่า พี่น้องประชาชนเกษตรกรได้รับความเดือดร้อน แต่สุดท้าย กระทรวงก็ต้อง ปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับก็ ในส่วนตรงนี้อยากจะเรียนให้ท่านได้ทราบนะครับส่วนระยะเวลาเนี่ยผมผมเรียนครับว่าผมจะเร่งรัดในส่วนที่เป็นความรับผิดชอบของกระทรวงทรัพย์ให้มากที่สุดนะครับ ส่วนในเรื่องของ คณะกรรมการหรือกลไกนะครับที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านได้สอบถามมาว่า มีการตั้งคณะดำเนินการเพื่อให้เป็นไปอย่าง รวดเร็วอย่างไรหรือไม่นะครับผมขออนุญาตที่จะท่านประธานในการที่จะกราบเรียนกระบวนการกลไกสักนิดหนึ่งนะครับที่มีการดำเนินการณวันนี้นะครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้มีการนำพื้นที่ สิบสาม นิคม สิบสี่ ป่านะครับแล้วก็ป่าแม่ริมนะครับ ไปดำเนินการจัดที่ดินเพื่อช่วยเหลือเกษตรสหกรณ์ ให้สามารถ อยู่อาศัยและทำกิน ในที่ดินตรงนั้นโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับภายใต้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับคตช.นะเหตุที่มีการนำเข้าสู่คตช.เพราะมีการร้องเรียนเรื่องนี้นะครับมีการร้องเรียน ในการที่จะให้ออกเอกสารสิทธิ์ให้กับเกษตรกรนะครับกรมป่าไม้จึงต้องนำเรื่องเข้าสู่คตช.นะครับและเมื่อเข้าสู่คตช.แล้วครับก็จะมีกระบวนการในการตั้งอนุกรรมการต่างๆเข้ามาขับเคลื่อนในการทำให้ที่ดินตรงนี้ถูกต้องตามกฎหมายขออนุญาตนะครับกระบวนการต่างๆมีตรงนี้นะครับหนึ่งมีคณะกรรมการ จัดหาที่ดินนะครับซึ่งมีหน้าที่จัดหาที่ดินของรัฐที่เหมาะสมในการที่จะ มาเป็นที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งในส่วนในส่วนการจัดการตรงนี้นะครับจะเป็นการดำเนินการ จัดที่ทำกินหรือชุมชน ในลักษณะแปลงรวมนะครับเพื่อจะส่งมอบให้อนุกรรมการ จัดที่ดินนะครับ และก็อนุกรรมการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดนะ อนุกรรมการชุดที่สองนะครับก็คือคณะอนุอนุกรรมการจัดที่ดิน ซึ่งมีหน้าที่ในการกำหนดหลักเกณฑ์ในการจัดที่ดินให้กับชุมชน และที่อยู่อาศัยนะครับ ในลักษณะแปลงรวมเหมือนกันนะครับ ให้ความเห็นชอบกระบวนการจัดที่ดิน ให้กับ พี่น้องประชาชนตรวจสอบสำรวจนะครับจะทำข้อมูล และคณะกรรมการอนุกรรมการชุดที่สามนะครับก็จะรองรับสองอนุแรกก็คือ คณะอนุกรรมการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดนะครับซึ่งมีหน้าที่ในการกำหนดแนวทางส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดในรูปแบบของสหกรณ์นะครับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกร ภายใต้แนวทาง พระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงนะครับภายใต้ระบบอนุรักษ์ดินน้ำสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมนะ และมีการกำหนดการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนที่เข้าอยู่ในพื้นที่เนี่ย นะครับได้รับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครบถ้วน นะครับแล้วก็สี่นะครับ คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดหรือคทช.จังหวัดซึ่งนี่จะเป็นคณะอนุกรรมการสุดท้ายนะครับในการที่ดำเนินการจัดที่ดิน ชุมชนในพื้นที่โดยการประสานกับคณะอนุกรรมการทั้งสามในเบื้องต้นที่ผมได้กล่าวไปนะครับให้เป็นไปตามกระบวนการจัดสรรที่ดินทำกินตามกฎหมายนะครับซึ่ง สิ่งต่างๆนี้ครับเป็นกระบวนการที่ดำเนินการและวันนี้เท่าที่ผมได้ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะครับในสิบสามสหกรณ์มีบางสหกรณ์ที่ได้รับตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตไม่ไม่แน่ใจนะครับว่า เหมือนกับที่ท่านสวบอกครับผมอาจจะเป็นมือใหม่ของกระทรวงนี้นะครับ ก็เข้ามาก็พยายามที่จะหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดมีการอนุมัติบางนิคมไปแล้วนะครับส่วนนิคมที่เหลืออยู่ในคณะคสช.ทั้งหมดนะครับนะอยู่ที่ผมจะติดตามเรื่องรัฐที่สคชเพื่อที่จะดำเนินการในส่วนตรงนี้นะครับให้ไวที่สุด ผมเป็นคนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะผมเป็นคนต่างจังหวัดพื้นที่จังหวัดประจวบก็มีสองนิคมนะครับมีปัญหาตรงนี้เหมือนกันนะผมก็เร่งรัดตั้งแต่วันที่ผมไม่อยู่กระทรวงทรัพยากรนี่ครับนะ ก็เร่งรัดมาเหมือนกับที่ด้วยความเป็นห่วงใยด้วยความรู้สึกถึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเกษตรกรเหมือนกันว่าเขามีความรู้สึกยังไงนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเมื่อผมต้องมาอยู่ตรงนี้มาเป็นผู้บริหารซึ่งต้อง ทำตามกฎหมายที่กำหนดมีกรอบที่ชัดเจนเนี่ย ผมก็จะดำเนินการตรงนี้ครับอย่างเร่งรัดภายใต้กรอบที่ผมสามารถจะดำเนินการได้ เหมือนกับที่ผมได้ให้นโยบายข้าราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไว้ว่าความล่าช้าคือความอยุติธรรมนั่นแหละครับผมว่านี่คือคำตอบที่ดีที่สุดและ การทำงานต้องสามารถตรวจสอบติดตามได้นะครับ ทั้งหมดนะครับ ผมจะแจ้งเรียนท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสือไปอีกครั้งหนึ่งว่าในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงและมีความคืบหน้า อย่างไรนะครับ และต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้ให้ความ สำคัญกับเรื่องนี้นะ ซึ่งผมเองเนี่ยผมคิดว่าถ้าผมอยู่กับพี่น้อง คนจนนะครับคนระดับล่างชั้นล่างของสังคมเนี่ยมาตลอดชีวิตของการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งไหนที่ผมสามารถที่จะทำให้ ความเป็นอยู่ชีวิตแม้กระทั่งความรู้สึก ของคนกลุ่มนี้ของเกษตรกร สามารถดีขึ้นได้เนี่ย ผมพร้อมที่จะทำและก็พร้อมที่จะรับฟังคำชี้แนะคำแนะนำของท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกๆท่านนะครับผม ขอบคุณมากครับ
คุณท่านรัฐมนตรีครับเชิญท่าน
ค่ะขอบขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะเรียนว่าเกษตรกรที่นั่งฟังการถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยคงยังปาดน้ำตาไม่เสร็จนะคะเพราะว่าสิ่งที่ท่านตอบนั้นเขายังไม่ได้อะไรนะคะเขาต้องการที่จะได้โฉนดชุมชนแล้วเขาเองเขาอยากได้กรรมสิทธิ์เพื่อที่จะไป
อาจารย์นะครับ
พัฒนาที่ดินของเขาไปใช้ประโยชน์จากการกู้ยืมเงินเพื่อที่จะทำให้การเกษตรของเขานั้นยั่งยืนจะทำอย่างไรดีคะท่านรัฐมนตรีคะท่านจะรีบทำอย่างไรเพื่อที่จะให้เขานั้นเนี่ย ได้กรรมสิทธิ์เขาไม่อยากจะอยู่ในคทช.ค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้กรรมสิทธิ์แล้ววันนี้น้ำไฟเขาเองเขายังขอไม่ได้เลยเพราะว่าเขาได้แต่ใช้สิทธิ์ในการทำมาหากินแต่สิทธิ์อื่นๆเขาไม่ได้เลยแล้วในที่สุดเนี่ยเขาชีวิตเขาก็ยังล่องลอยเหมือนเดิมเขาไม่ได้เอกสารสิทธิ์อะไรเลยท่านรัฐมนตรีจะตอบให้ชื่นใจได้ไหมคะว่าทำอย่างไรที่คนเหล่านี้จะมีหลักประกันจากเอกสารสิทธิ์ให้กับพวกเขาอะค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญครับท่านรัฐมนตรี
เรียนท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ผมขออนุญาต ตอบข้อซักถามของท่านสมาชิกอีกนี้ครับว่าสิ่งที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมป่าไม้กำลังดำเนินการตรงนี้นะครับ เป็นการที่จะให้สิทธิของพี่น้องประชาชนได้เข้าถึง สิทธิที่เขาพึงได้ สาธารณูปโภคต่างๆวันนี้นะครับพี่น้องประชาชนยังอยู่ในสภาพของผู้บุกรุกนะครับ นะแต่ถ้าสามารถที่จะดำเนินการตรงนี้เร่งรัดที่จะให้คตช.เนี่ยดำเนินการให้สหกรณ์โดยเรากับกรมป่าไม้เนี่ยสอบรังวัดอะไรทุกอย่างโดยเร็วให้สหกรณ์ได้มีสิทธิ์เช่า นะครับนี่กรมสหกรณ์ก็จะนำไปให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเช่าซึ่งเขาจะได้รับสิทธิตามกฎหมายทุกอย่างยกเว้นกรรมสิทธิ์ที่ดิน ครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่คือที่ดินของรัฐท่านต้องเข้าใจนะครับว่าวันนี้เนี่ยท่านมีหน้าที่หนึ่งผมก็มีหน้าที่หนึ่ง ผมหนึ่งผมต้องดูแลพี่น้องประชาชน สองเนี่ยผมต้องรักษากฎหมายด้วย การที่ทำสองอย่างไปตรงนี้เนี่ยเพื่อให้มันจบกันเนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่ผมต้องทำสิ่งที่ท่านบอกว่าประชาชนจะไม่ได้รับ ไม่ว่าสาธารณูปโภคต่างๆเขาจะได้รับทันทีถ้าสมมุติว่าโครงการนิคมได้รับอนุมัติให้เช่าที่ดินและพี่น้องเกษตรกร เข้าเป็นสมาชิกนิคมนั้นได้รับเช่าที่ดินจากนิคมจะได้รับสิทธิทุกอย่างเหมือน สิทธิที่เขาไม่เคยได้ นะครับสาธารณูปโภคต่างๆค่าชดเชย สิ่งต่างๆที่รัฐจะต้องดูแล เขาจะได้รับครบถ้วนเหมือนกับพื้นที่เอกสารสิทธิ์ทั้งหมดเพียงแต่ว่าในเบื้องต้น ครม.มติครม.สองฉบับที่ผมบอกท่านไว้ปีหนึ่งสามกับหนึ่งเจ็ดมันถูกกำหนดไว้ว่าให้การดำเนินการตรงนี้เป็นการเช่าที่ดินโดยสหกรณ์และให้สหกรณ์ไปให้เกษตรกรเช่าอีกต่อหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยถ้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินการถ้าเป็นอำนาจของผมคนเดียวนะครับ และก็ไม่มีอะไรสิ่งไม่มีอะไรที่มันเป็นการผิดกฎหมาย ท่านไม่ต้องห่วงครับผมเซ็นให้ตรงนี้เลยก็ได้ แต่มันไม่ใช่นะครับ ผมเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยสถานะของผมเป็นผู้บริหารเป็นผู้รักษากฎหมายเป็นผู้ดูแลประชาชนแต่สถานะของท่านก็คือเป็นปากเสียงให้พี่น้องประชาชนแต่ว่าเราทำงานร่วมกันได้ครับผมรับข้อเสนอของท่านนะครับแล้วก็ดูว่าอะไรที่จะทำให้มันสามารถทำให้มันรวดเร็วขึ้น ผมจะดำเนินการนะครับแล้วก็อาจจะแจ้งให้ท่านทราบนะครับส่วนเอกสารทั้งหมดตรงนี้เนี่ยจะขออนุญาตให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อท่านจะได้รู้ว่ามันมีที่มาที่ไปไงและมีกฎหมายตรงไหนบ้างครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับอาจารย์อีกนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะท่านประธานคะขออนุญาตปิดกระทู้นะคะ กราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาที่จะทำให้ความหวังของเกษตรกรนั้นเนี่ย เป็นจริงขึ้นมาได้แต่ตรงนี้เนี่ยในฐานะที่ เกษตรกรนั้นเนี่ยมีความต้องการในการที่จะได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินตรงนี้ดิฉันคงขออนุญาตท่านรัฐมนตรีท่านตั้งใจที่จะช่วยเขาแล้วดิฉันขอให้กลุ่มเกษตรกรเหล่านี้ได้มีโอกาสไปหารือกับท่านรัฐมนตรีที่กระทรวงสักครั้งหนึ่งหลังจากกระทู้นี้แล้วเพื่อที่จะได้หารือแนวทางร่วมกันในการที่จะแก้ปัญหาให้เกษตรกรกลุ่มนี้อย่างยั่งยืนแล้วถ้าท่านอนุญาตตรงนี้ทำสำเร็จนั่นคือผลงานที่ยิ่งใหญ่ของรัฐมนตรีเฉลิมชัยขอบคุณค่ะ